สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel ครับ กลับมาเจอกันยามเย็นอย่างนี้นะฮะกับอ้นนะฮะช่วงนี้จะเจอกันบ่อยนิดนึงนะครับผมนะฮะก็แตะมือกับพี่เอ๋นะฮะให้พี่เอ๋ไปดูแลบ้านให้สวยงามนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อ้นพาทุกท่าน มาอัปเดตรถมือ 2 ในโครงการ Win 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 โดย AEY Auto Import นะครับ วันนี้มีอะไรบ้างครับบอกได้เลยนะ ว่าวันนี้ถือได้ว่า หลากหลายรุ่นและครบจริงๆนะครับ ห้ามพลาดกันเด็ดขาดนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับคันแรกเลยที่จะพารีวิวให้ชมวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้า Mini Cooper นะฮะคันนี้ถือว่าเป็นรถ สายคลาสสิกสุดชิคนะครับ รถที่สามารถใช้ในเมืองแบบคล่องตัวแบบสุดๆเลยนะฮะและก็เป็นรถ ที่เป็นขวัญใจของวัยรุ่นขนาดแท้เลยทีเดียวนะฮะใครที่เป็น สายที่ชอบรถแนวชิคๆบอกเลยห้ามพลาดคันนี้กับ Mini Cooper ปี 2014 นะครับเอาละฮะคันต่อไปนะครับที่จะ ให้ชมวันนี้ก็ถือว่าเป็น Panamera อีกคัน ซึ่ง จะเป็นปี 2016 นะครับ คันสีขาวที่ไลฟ์ไปเมื่อ 2 วันที่แล้วปิดการขายเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่อ้นมาเลท สายนะฮะก็คือ ปิดการขายไปเรียบร้อยแล้วกับ Panamera ปี 2012 นะครับ คันนี้ก็ยังเหลืออีกหนึ่งคันใครที่ กำลังมองหา Panamera อยู่นะครับ คันนี้ปี 2016 ครับ และก็คันนี้ยังมีwarranty จากศูนย์ AAS ด้วย ใครสนใจหา Panamera ไปใช้ราคาแบบเบาๆ ที่สำคัญ ดาวเพียง 90,000 บาทนะครับ ห้ามพลาดนะครับ คันนี้เลยนะครับ และคันสุดท้ายของวันนี้ที่จะพารีวิวชมกันนะครับ ก็จะเป็น Cayenne SE Hybrid นะครับ ปี 2016 นะครับ คันนี้ถือว่า ถ้าพูดกันถึงออปชันแล้วนะฮะ นับกันตาเหลือกเลยทีเดียวนะฮะ ออปชันคันนี้ถือว่าทะลักและท่วมแบบสุดๆนะครับ ปี 2016 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 60,000 โลนะครับ ภายในเบาะสีแดง เอาแล้วฮะ อยู่กันให้จบไลฟ์นะครับ วันนี้ 3 คันเต็มๆนะครับกับ AEY Auto Import นะครับ เริ่มกันเลยนะครับกับ Mini Cooper นะฮะ ปี 2014 คันนี้นะครับ เฉดสีของตัวรถนะฮะ ต้องบอกเลยว่า เป็นเฉดสีที่คลาสสิกมากๆนะครับ เป็นสีออกเป็นสีครีมนะครับ ใครที่ชอบแนวสไตล์วินเทจนี่บอกเลยว่าสีนี้เหมาะกับการเอาไปแต่งแนววินเทจออกเป็นคลาสสิก ออกเป็นสปอร์ตคลาสสิก มากๆนะครับ และจุดเด่นของรถ Mini Cooper ปี 2014 คืออะไร ใช้เครื่องยนต์ 3 สูบ 1,500 ซีซี นะครับ เป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ BMW i8 โอ้โห ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับ เรื่อง ประหยัดน้ำมันสุดๆ เพราะคันนี้มาด้วยเทคโนโลยี twin turbo ซะด้วยนะครับ หัวใจแรงประหยัดนะครับหนึ่งอย่างผ่านมาแล้วนะครับ คันนี้ มีเอกลักษณ์อะไรนะฮะ ดูจาก grille ด้านหน้านะครับ grille ช่องอากาศตรงนี้ก็คือออกแบบมาได้แบบคลาสสิกลงตัวมากๆ มาด้านข้างครับ ล้อคันนี้แอบซิ่งมาหน่อยๆนะ ได้ล้อที่ออกเป็นสปอร์ตนิดๆนะฮะ คันนี้นะฮะ สวยงามมากเลย เป็นสีดำเงานะครับ กระจกมองข้างตามสไตล์ Mini Cooper นะฮะ ก็จะเป็นกระจกแบบลายธงชาติอังกฤษนะครับ หลังคา นี่เป็น ไฟเบอร์นะฮะ ทำไมถึงออกแบบให้หลังคาเป็นไฟเบอร์ เพราะเน้นเรื่องของน้ำหนักเบานะครับ ถัดมาครับ ไฟท้ายเป็นลายธงชาติอังกฤษเช่นเดียวกัน เอ๊ะทำไมมินิถึงมีธงชาติอังกฤษเยอะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ เพราะเขาเป็นรถต้นกำเนิดมาจากประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับ เอาละฮะ ปลายท่อก็มีแอบสปอร์ตเล็กๆนะครับ เป็นปลายท่อกลมนะฮะ ด้านท้ายผมไม่เคยพาชมด้านท้ายเลยในมุมตรงอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวพาชมกันนะฮะ คือ ถ้าใครชอบแนวแบบว่าเอาไปโหลดนิดๆนะโหผมบอกเลยว่ามันสุดเท่จริงๆ เพราะมันจะเต็มซุ้มพอดีแล้วรถมันแบบ เตี้ยลงมาแบบมากๆอ่ะโอ้โหเป็นแนวแบบเป็น flat design อ่ะคือหล่อเท่เลย ถ้าใครชอบแนวนั้นนะ แต่ถ้าเกิดชอบขับเดิมๆ standard ก็แบบนี้เลยนะครับ ใช้งานก็จะง่ายหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูอ่ะ ทีนี้เราไปดูกันด้านหน้านะครับว่า 2 ประตูแฮชแบ็กตัวนี้เป็นตัว 2 ประตูนะครับ ข้างในเนี่ยอารมณ์เนี่ยก็จะออกเป็นสปอร์ตเลย เพราะว่าภายในเนี่ยแต่งมาด้วยโทนสีดำ และสีเทานะครับ พวงมาลัยออกสปอร์ต 3 ก้านนะฮะละฮะวิ่งมาเท่าไหร่ดูเลขไมล์กันนิดนึงก่อน ย้ายไปทางด้านซ้ายมือ คันนี้วิ่งมา 122,911 กิโลนะครับ เจ้าของมือเดียว นะครับคันนี้เจ้าของมือเดียวดังนั้นประวัติชัดเจนนะครับ บางคนบอกอุ้ยรถวิ่งตั้ง100,000อย่าลืมนะฮะรถปี 2014 ปัจจุบันปี 2021 นะครับลองเอา120,000นะฮะไปถัวเฉลี่ยกับจำนวนปี ไม่ได้ถือว่าวิ่งเยอะนะครับคือใช้งานปกตินะครับ ตรงนี้นะครับและก็ตรงนี้ข้อมูลในการ service อุบัติเหตุเฉี่ยวชนหนักคันนี้ไม่มีเลยนะครับเอาละฮะพาไปดูทางด้านซ้ายมือ ภายในก็ยังให้อารมณ์แบบสปอร์ตนิดๆนะครับ ตรงคอนโซลนะครับ ออกแนวคล้ายๆกับเป็น Kevlar เนาะนะครับ สวยงามนะครับ push start นะอยู่ตรงนี้นะครับ มี push start นะครับ แล้วก็ตำแหน่งเกียร์จับกำลังเหมาะมือเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถนะฮะไปให้กับ บุตรหลานนะครับ ใช้งานขับไปมหาลัยอะไรเงี้ย ผมบอกเลยว่า เหมาะมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโครงสร้างของมินิเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะครับ เอาละฮะเราไปดูราคากันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อสักครู่นะฮะที่พูดไปว่าเหมาะสำหรับบุตรหลานเนี่ย เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเด็กๆอย่างเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือที่จอดรถเนี่ยในมหาลัยเนี่ยมันก็จอดยากนะครับมินิถือว่าเป็นรถที่แบบคล่องตัวแล้วก็จอดตามมหาลัยนี่คือแบบ คือคล่องตัวมากๆนะครับก็เหมาะเช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งใครที่ มองหารถที่ใช้งานแบบ ขับไปใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคล่องตัวสูงก็ต้องเป็นมินิแหละ ผมบอกเลยว่าเหมาะมากๆ และที่สำคัญ ชั่วโมงนี้คันนี้จัดไปให้ ราคาเพียง 990,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใช้เงินดาวน์ 90,000 บาท ผ่อนสูงสุด หมื่น ผ่อนสูงสุด 72 งวดตกงวดละ 16,577 บาทนะครับ กับ Mini Cooper Hatchback นะครับ2ประตูนะ ในโค้ด F56 นะครับ ปี 2014 นะครับ รถสวยคุณภาพดี ชื่อ คุณเอนะฮะการันตีนะฮะ คันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ทักทายเข้ามากับเบอร์ 025874666 หรือทักไลน์แอดเข้ามาที่ @AEY Auto ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีแอดมิน นะครับ ฝ่ายขายช่วยประสานงานกันต่อ ใคร แบบใจร้อนนะฮะ โอนจองเข้ามาก่อนได้เลย แล้วนัดหมายมาดูรถกันภายใน 3 วันนะ ถ้า ไม่สวยไม่พอใจอย่างที่เราคุยกันก็ คืนมัดจำจองได้เลย เราตรงไปตรงมาแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาอีกคันหนึ่งครับ คันนี้ ต้องบอกเลยว่า เป็นคันที่ โดนใจสุดๆเช่นเดียวกัน แล้วก็ราคาก็โดนด้วยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สีของตัวรถเนี่ยเราเรียกกันว่าสี Dolomite Silver นะครับ มันจะเป็นเฉดสีสีบรอนซ์ผสมสีเทา แล้วก็ผสมสีเงิน 3 เฉดอยู่ในสีรถคันเดียวกันนะครับ มองมุมนี้จะออกเป็นสีฟ้าๆเลยเห็นไหม ขึ้นมาหน่อยจะเป็นสีออกเป็นสีเทานะครับ และก็มีเฉดด้านนี้จะออกเป็นสี silver 1 คันนะครับ สามารถให้ อารมณ์นะฮะ3เฉดสีกันเลยทีเดียวโหแค่สีรถนะฮะ กินขาแล้วนะฮะ เอาละฮะและปี 2016 มีข้อ อะไรที่อัปเดตขึ้นมาจากปี 2012 บ้างนะครับสิ่งที่อัปเดตขึ้นมาก็คือในปี 2016 จะมีระบบ ชาร์จนะฮะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งระบบเรียกว่า Plug In นะครับ ก็สามารถชาร์จได้จากชาร์จไฟบ้านนะครับ และก็สามารถใช้ระบบไฮบริดในการชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยและก็ ปี 2016 นะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับเอาละฮะ คันนี้นะครับเป็นรถศูนย์ AAS นะครับ warranty ยังเหลือนะฮะ แม็กนะครับให้มานะครับ เป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ ถามว่าขอบ 18 นิ้วดียังไงนะครับ บอกเลยว่าดีมากๆเพราะถนนบ้านเรานะฮะ มันค่อนข้างยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับดังนั้นเราได้ขอบ 18 มาแก้มยางขนาดนี้ เวลาเจอครับถนนหรือว่าเนินลดระดับนะครับสามารถลูดได้เลยนะครับอันนี้คือเหมาะมากๆกับถนนบ้านเรานะครับ ด้วยความเป็น Panamera นะฮะเห็นไหมครับ ด้านข้างนะครับอารมณ์สปอร์ตนะครับตรงนี้นะฮะมาจากโรงงานนะครับไม่ต้องไปทำเพิ่มกันเลยคันนี้ได้กุญแจ Keyless Go นะครับ มาดูทางด้านท้ายนะ วิ่งหลังไฟฟ้านะครับ วิ่งหลังไฟฟ้า นี่สติกเกอร์ AAS ยังอยู่เลยนะครับ แล้วก็ปลายท่อคู่นะ สวยมาก ในปี 2016 ตัวเปิดฝาท้ายจะอยู่ที่ก้านปัดน้ำฝนนะครับนี่ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ กดตึ๊ก ขึ้นมาเลย นะครับ คันนี้ก็จะได้สวิตช์ เปิดปิดฝาท้ายและก็สวิตช์ล็อกรถด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นออปชันตอนที่ซื้อรถมานะครับ เอาละครับไปดูภายในกันนะครับ คันนี้มี อะไรให้ชมเพิ่มเติมเปิดมาก็อึ้งกับ เบาะฮะเพราะว่าเวลาเราเล่น Porsche เนี่ยเราดูที่เบาะนะฮะ อึ้งเลยคันนี้มาด้วยเบาะ sport design นะครับ และเบาะ ปรับได้ทั้งหมด 14 ทิศทางนะครับก็ถือว่าออปชันแบบท่วมๆเช่นเดียวกัน ได้เครื่องเสียง Bose ครับ นี่ได้เครื่องเสียง Bose ภายในลายไม้นะครับ piano black สีดำนี่ด้านข้าง piano black สีดำนะครับ เดี๋ยวเชิญตากล้องนะฮะเข้าทางด้านซ้ายมือนะครับ โอ้เข้ามานี่อารมณ์รถแบบรถสปอร์ตนี่มาเต็มเลยทีเดียว เปิดมาปุ๊บว้าวเลยนะครับ นี่ที่วางแก้ว ผมชอบมากเลยฮะรถ Porsche เนี่ย นะ คันนี้มาด้วยออปชันมี sport mode นะครับ มี sport mode เพิ่มเติม แล้วก็ปรับโช้คอัพ นะครับ PASM นะครับ แล้วก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับ wing หลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมี e-power กับ e-charge ม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้คือ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้า วิ่งมาเท่าไหร่กัน คันนี้วิ่งมา 60,637 กิโลนะครับ 60,637 กิโล เท่านั้นเองนะครับ รถศูนย์ AAS เจ้าของ มือเดียวนะ คันนี้นะ ไปดูที่นั่งด้านหลังด้านท้ายกันนะครับ ด้านหลังนะครับ เบาะหลังนะครับ ระบบแอร์นะฮะ เป็น Air 4 Zone นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นออปชันเวลาที่เราซื้อรถป้ายแดงของรถ Porsche นะฮะ 1 2 3 4 นะครับ 4 Zone แล้วก็สามารถปรับตำแหน่งแอร์ได้นะครับ ปรับม่านหลังได้นะครับ เป่าคอเป่าอะไรได้หมดนะครับ ตรงนี้ โอ้ ถือว่าเยี่ยมนะครับ ออปชันถือว่าเยี่ยมเลย เอาละฮะ เราไปดู ราคากัน ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ลืมบอกไปคันนี้ได้ม่านประตูหลังด้วยนะครับ เป็นม่านไฟฟ้า นะครับ รถสวยๆ คุณภาพดีแบบนี้ ราคาก็ต้องดีเช่นเดียวกันนะครับ เป็นรถปี 2016 นะครับ ยังมีwarranty กับศูนย์ AAS นะครับ แล้วก็คันนี้ สนนราคาอยู่แค่ 4 ล้านกับ 90,000 บาทนะครับ ดาวเพียง 90,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนสูงสุดนะครับ 72 งวดนะครับ ตกงวดละ 73,320 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครหารถสวยๆ คุณภาพดี ดาวต่ำนะครับ ชื่อคุณเอ๋การันตีครับผมกับ Panamera คันนี้นะครับ เอาละครับจบกันไป 2 คัน นะครับ มาคันสุดท้ายของวันนี้คือ Cayenne นะครับ Cayenne SE Hybrid นะครับ ปี 2016 คันนี้ถือว่าออปชั่นทะลักทลายนะครับ มีอะไรบ้างเราไล่กันเลยนะครับ เห็นกลมๆตรงนี้นะฮะ นี่คือเรดาร์ cruise control นะ ถัดขึ้นมาครับ ตรงนี้คือ Surround View กล้อง 360 นะครับ ไฟนะฮะ ไฟจะเป็น 4 dot นะฮะ PDLS นะครับ ล้อแม็กครับ ลายเทอร์โบก้านซีกนะฮะ อันนี้เป็นลายเทอร์โบก้านซีก 21 นิ้ว ลืมบอกไปว่ายางหน้าเพิ่งเปลี่ยนมาคู่หนึ่งเลยนะฮะ นี่ดูดอกยางนี่ยังอยู่เลยนะฮะ ใครได้ไปคือคุ้มสุดๆนะฮะ และก็มี rack นะฮะ rear rack นะ เป็นสี black glossy นะฮะดำเงา ขอบด้านข้างก็เป็น black glossy นะดำเงา บันไดครับ อันนี้ก็เป็น option นะ บันไดข้าง โอ้โห option คันนี้ทะลักจริงๆ นี่ครับปลายท่อสีดำ อันนี้ก็เป็น option เวลาเราสั่งรถนะครับ ปลายท่อสีดำนะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนิดนึง ว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก โอ้โหเปิดมานี่ว้าวเลยนะ เบาะแดง เป็นเบาะ sport seat นะครับ กี่ way 18 way คุณพระ เบาะ 18 way นะครับผม ลำโพงแล้วครับลำโพงเอาซะหน่อย ลำโพง Bose นะลำโพง Bose นะ เอาละฮะเชิญดูไมค์ฮะไมค์60,000เท่าไหร่เนี่ย 65,492 นะครับ และก็ใครได้คันนี้ไปคือลูกค้าเพิ่ง service ระยะเลยก็คือออกไปนี่คือใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่ง service ที่ AEY นี่เองนะครับคันนี้อ่ะฮะเชิญทางด้านซ้ายเดี๋ยวพาชมกันต่อนะครับ option คันนี้ถือว่าถล่มทลายกันจริงๆนะครับ เปิดเข้ามาว้าวเลยนะ โอ้โห ดูดิ ดูตัวเบาะดิ มันน่าลมแบบสปอร์ตมากๆอ่ะ นี่แล้วตัดด้วย piano black อ่ะ คือมันว้าวเลยนะ โอ้เท่านั้นยังไม่พอยังไม่จบนี่เดินด้ายแดงด้วยนะครับ นี่เดินด้ายแดงนะครับ sport chrono clock นะฮะ sport chrono clock ยังไม่จบนะฮะ นี่ครับเบาะครับ เบาะอุ่นนะฮะ นี่ช่วงล่างนะฮะปรับได้ 5 ระดับนะครับ และก็มี sport mode นะครับ sport plus นะครับ โอ้โห เยอะจริงๆ เรดาร์ cruise อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ คันนี้มีอะไรเพิ่มอีก เดี๋ยวดูซิ โอ้โห มี blind spot ด้วยนะครับ มี blind spot เนี่ย ปุ่ม blind spot จะอยู่ตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ตรงนั้นน่าจะมองไม่เห็น คันนี้มี blind spot เดี๋ยวเปิดให้ดูจากด้านข้าง เห็นสีดำๆที่ข้างกระจกไหมฮะ กรอบกระจก ตรงนั้นคือฟังก์ชัน blind spot นะครับ เอาละฮะ ไปดูเบาะหลังกันครับผม โหคันนี้ออปชั่นแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะทะลักเลยดีกว่ามั้งครับ เพราะว่ารถโฉมปี 2016 เนี่ยนานๆจะมีแบบ ออปชั่นแบบนี้เข้ามาทันทีนะ เบาะหลังยังมีเบาะแบบ ปรับลมร้อนลมเย็นได้อีกแล้วก็ปลดล็อกประตูหลังได้ด้วย ปกติแล้วออปชันนี้จะไม่ค่อยมีนะครับ ใน Cayenne ปี 2016 แต่คันนี้คือแบบถือว่าท่วมจริง โอ้สุดสุดจริงๆครับ อ่ะไปดูราคากันดีกว่า นะฮะ ว่าชั่วโมงนี้คันนี้สวยๆแบบนี้นะฮะ เป็นอย่างไรบ้าง นะครับ รถปี 2016 นะครับเป็นระบบปลั๊กอินนะครับ Cayenne SE Hybrid Plug-in นะครับปี 2016 นะครับ ราคาครับจัดไป 4,290,000 บาทเครดิตดีนะฮะ ดาวเพียง 190,000 บาทนะครับ ที่สำคัญนะครับผ่อน สูงสุด 72 งวดตกงวดละ 70,235 บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจทักทายกันเข้ามานะครับบอกเลยนะครับรถ3คันวันนี้3แนว3สไตล์ แต่โปรเด็ดๆดีๆเหมือนกันทั้ง3คันเลยนั่นก็คือดาวน้อยฮะ ผ่อนนานๆสบายๆได้รถดีๆเอาไปใช้กันนะครับ ใครใจร้อนนะฮะชั่วโมงนี้ ทักทายเลยครับ โทรสายตรงนะฮะ 025874666 นะครับ กับ แอดไลน์นะฮะ @AEYAuto ครับนะครับหรือพรุ่งนี้นะฮะโชว์รูมเราก็เปิดนะพรุ่งนี้วันอาทิตย์แต่โชว์รูมฝ่ายขายเราเปิดนะ อยากเข้ามาชมรถนะฮะทั้ง3คันนะครับ ก็โชว์รูมเราอยู่ที่รามอินทรากม.14 นะ ถ้ามาจากแฟชั่นไอแลนด์ ก่อนถึงแยกมีนบุรีนะครับ ยูเทิร์นใต้สะพานข้ามแยกมีนบุรีนะ เจอโชว์รูมเราเลยหาไม่ยากครับนะฮะ ก็ จุใจนะฮะวันนี้ ก็ช่วงท้ายเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตทักทายนะครับแฟนเพจนิดนึงนะครับที่เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวให้ตากล้องพาชมรถช่วงท้ายนะครับแล้วก็ใครมีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วย นะครับ มีใครเข้ามาบ้างเอ่ยนะครับวันนี้ วันเสาร์แบบนี้นะครับผม วันเสาร์แบบนี้นะครับ เดินทางกลับบ้านกันนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับ พรุ่งนี้ใครไม่ได้ไปไหนก็แวะมานะครับมาเที่ยวมาชมรถ ที่โชว์รูม AEY Auto Import กันนะครับอ้าวใครเข้ามากันบ้างนะครับ ทักทายสวัสดีครับคุณวิรัตนะครับคุณพัสพรนะครับ สวัสดีนะครับ คุณสุวิชาสวัสดีครับพนาสวยมาก สีบอลสวยมากๆเลยครับสวัสดีครับคุณจักรวาลครับ FC ครับ ยินดีครับสวัสดีครับคุณลวิตาครับสวยๆครับ สวัสดีครับ คุณ สะกดชื่อไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะครับคุณชนิสานะครับสวัสดีนะครับ เบาได้เบานะครับ ราคาแจ้งเข้ามาแล้วนะครับอยู่ในไลฟ์นะครับขอ ยังไงทักทายเข้ามากับ AEY นะครับเดี๋ยวมีฝ่ายขายติดต่อประสานงานกลับนะครับผม สวัสดีครับคุณกฤษณะนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับคุณสรลักษณ์นะฮะอ่านชื่อผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ คุณลาวีนะฮะสวัสดีครับคุณธนัทนะครับ สวัสดีครับคุณ วิรุธนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสาลีมาแล้วนะครับโอ้เข้ามากันแบบ พึบพับพึบพับเลยนะฮะสวัสดีครับคุณ ณัชวดีนะครับสวัสดีครับคุณแก้วมังกรรีเทิร์น FC ครับ สวัสดีครับคุณธนานะ เอาละฮะ <laughs> วันนี้ ทยอยเข้ามากันเรื่อยๆนะฮะก็สนใจคันไหน ทักทายเข้ามานะครับแล้วก็อยากฝากในไลฟ์นี้นิดนึงนะครับว่า วันนี้การเลือกรถนะครับการใช้งานนะครับก็ดูตาม ชีวิตประจำวันเราว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับมินิเหมาะสำหรับในเมืองนะครับ ใช้งานสะดวกคล่องตัวนะครับ Panamera นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการซุปเปอร์คาร์ ไปกันได้4ที่นั่งนะครับ และยังคง ได้ความรู้สึกได้ขับรถซุปเปอร์คาร์นะฮะก็มาที่ Panamera นะครับส่วน Cayenne ก็เป็นสไตล์ท่องเที่ยวลุยๆไปได้ทุกที่นะครับชอบแนวไหนทักทายกันเข้ามานะครับวันนี้นะครับโอ๊ตนะครับก็ขออนุญาตในการที่จบไลฟ์ นี้นะฮะเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้ากับไลฟ์หน้านะครับกับข้อมูลข่าวสารดีๆ กับ AEY Auto Import นะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับแล้วเจอกันไลฟ์หน้าครับบ๊ายบาย